นะ บ่สูง
ยามมื้อแลงแล้วเนาะ ยามมื้อแลงเบิ่งไฟ
เออ ยามแลงเบิ่งไฟบ่งวนน้ำ
อืมเบิ่งไฟเบิ่งหมดเบิ่งหมู่บ้านพร้อมนะคืองาน
ไปหมู่บ้าน มีน้ำขังพร้อม
อันนี้ก็ เป็นวิวที่บนภูเขาอารามนะครับ
ประเทศกลับมาทั้งนี้กี่โมง
ข้าง ข้างล่างก็เป็นบ้านน้อยเจริญสุขนะครับ แล้วก็ เถิบลงไปอีกก็จะเป็นบ้านนาดินดำนะครับ ข้างหน้าเป็นภูหัวเขา อันนี้เป็นภู แถวภูบอบิดนะครับ นี่ก็จะเป็นภูหลวง ด้านนู้นก็จะเป็นภูหอนะครับ อันนี้ภูหอ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภูบักโง่นนะครับ นี่ภูบักโง่น นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศอยู่บนยอดเขาอารามนะครับ บนยอดเขาอาราม สวยครับ บรรยากาศอยู่บนยอดเขาอาราม ตอนนี้มากับลุงแว่นนี่ มีอ่างน้ำด้วยอยู่ข้างบน
มีอ่างน้ำน้อยด้วย
อ่างน้ำนอนอ่างน้ำน้อยด้วย
ทางนี้ขึ้นง่ายกว่าวะ
คือขึ้นง่ายอยู่หนึ่งที่ผมขึ้นมา อันนี้ก็ข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับเป็นน่าจะ
เดี๋ยวจะไปดูสำรวจที่อื่นต่อ
เป็นกุฏิพระแล้วก็เป็นโขดหินข้างบน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นยอดอีกยอดหนึ่งนะครับ เป็นยอดก้อนหินอีกยอดหนึ่ง บรรยากาศทาง ขึ้นมา เป็นโขดหิน สวยครับ ตอนกลางคืนน่าจะสวย เห็นไฟหมู่บ้านด้วย นี่บรรยากาศรอบๆทิศทางนะครับ รอบๆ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 นี่เป็นภูบักโง่น โอเค เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อยู่บนยอด ยอดเขาอารามแล้วน่าน่าน่าจะมียอดที่สูงกว่านี้นะครับอันนี้พอดี เห็นเป็นลานอยู่ตรงนี้ขึ้นมาพอดี เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นต่อละ บรรยากาศบ้านน้อยเจริญสุขนะครับ ตำบลนาดีดำ อำเภอเมืองจังหวัดเลยของเรา ผมก็ถ่ายอยู่บนยอดเขาอารามนะครับ ตอนนี้ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ